คนไทยต้องกอดคอกันช่วยสามัคคีกันช่วยกันก็ยอมรับนะครับว่าตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยก็มาบริหารนั้น ไม่สามารถทำให้สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นได้ยิ่งไปเจรจาเองก็ยิ่งส่งผลทำให้สถานการณ์แย่ลงนะครับเพราะต้นเหตุของสภาวะเศรษฐกิจในประเทศไทยและต่างประเทศตอนนี้หนีไม่พ้นเรื่องของทักษิณนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศและเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะการเจรจากับทรัมป์ ซึ่งคราวนี้ทักษิณออกปากจะร่วมทำการเจรจาทรัมป์ก็ถอยกรูดแทบไม่ทันครับ เว้นสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์นะครับ อิเล็กทรอนิกส์จากการรีดภาษี ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับอนุมัติยกเว้น กำแพงภาษีสูงลิ่ว สำหรับสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่วนใหญ่แล้วนำเข้าจากจีนสร้างความโล่งใจอย่างมากแก่บรรดาบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ทั้งหลายอย่างเช่น Apple ที่พึ่งพิงผลิตภัณฑ์นำเข้าเหล่านี้ในขณะที่ระวังเจ็บหนัก แบงก์ยักษ์ใหญ่นะครับเตือนสหรัฐอเมริกามีความเสี่ยงเจอวิกฤตดอลลาร์นะครับ จากสงครามการรีดภาษีของทรัมป์ วิกฤตหนักหน่วงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความเชื่อมั่นดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอาจ ค่อยๆปรากฏขึ้นนะครับจากความเห็นของ Deutsche Bank สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่คำเตือนที่มีขึ้นหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ ประกาศรีดภาษีรอบใหม่อย่างครอบคลุมก่อนระงับชั่วคราวเป็นเวลา 90 วัน ที่สั่นคลอนตลาดและโหมกระพือความกังวลเกี่ยวกับ สงครามทางการค้าระดับโลก หมดท่านะครับนักบิน F-16 ยูเครนสิ้นชีวิตนะครับอีกรายขณะรบกับทางฝั่งรัสเซีย ยูเครนเหนียมไม่กล้าบอกตายยังไง นักบิน F-16 ของยูเครนลำหนึ่งเสียชีวิตในภารกิจสู้รบจากการยืนยันของยูเครนถือเป็นเหตุการณ์การสูญเสียครั้งที่2นับตั้งแต่ตะวันตกมอบเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริการุ่นนี้ให้กับยูเครนสำหรับการสู้รบสกัดการรุกรานของทางฝั่งรัสเซีย ซึ่งเป็นเครื่องที่เก่าและก็โบราณในขณะที่สหรัฐ จีนเริ่มเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเริ่มต้นนะฮะ ต้นต่อทรัมป์ ถอยแทบ ต้นต่อทรัมป์ถอยแทบไม่ทันรีดภาษีโลก สื่อต่างประเทศรายงานว่าจีนอาจจะเริ่มเทขายพันธบัตรของสหรัฐอเมริกา ตามหลังการรีดภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกาถึง 84% ในช่วงปลายสัปดาห์ การเคลื่อนไหวที่เชื่อว่าอาจจะกระตุ้นให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับลำมาตรการรีดภาษี ที่กำหนดเล่นงานนานาชาติที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะครับกลัวขายไม่ออกครับปรากฏว่าเทสลาตอนนี้ก็ระงับการจองรถโมเดล S และโมเดล X ในจีนนะครับท่ามกลางการรีดภาษีของวอชิงตันนะครับและก็ปักกิ่ง เทสลาหยุดรับคำสั่งซื้อใหม่สำหรับเทสลาโมเดล X และโมเดล S บนเว็บไซต์ของบริษัทจีน จากการตรวจสอบของรอยเตอร์การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกในเวลานี้ ในขณะที่อิหร่านก็ชี้สหรัฐอเมริกาอยากบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ เผยหารือรอบแรกเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ อิหร่านเปิดเผยนะครับและเร่งเร้าให้ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ภายหลังการเจรจาเปิดฉากที่โอมานเมื่อช่วงวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาขณะที่ทรัมป์ออกมาขู่ใช้ปฏิบัติการทางทหารหากคุยกับเตหะรานไม่สำเร็จ การเจรจาครั้งนี้ อับบาส อารักชีรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านซึ่งเป็นนักทูตมากประสบการณ์และเคยมีส่วนในการเจรจาร่างข้อตกลงในปี 2015 และสตีฟ วิตคอฟผู้แทนพิเศษของทรัมป์เป็นตัวแทนในการเจรจาและถือว่าเป็นการเจรจานิวเคลียร์ระดับสูงสุด ระหว่างอิหร่านและสหรัฐอเมริกา นับตั้งแต่ข้อตกลงฉบับเดิมนั้นล่มไป ในขณะที่ทรัมป์ก็เล็งยึด ท่อลำเลียงนะครับในยูเครนที่ส่งก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียไปยัง EU รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์ต้องการให้ยูเครนส่งมอบสิทธิการควบคุม ลำเลียง หนึ่ง ต้องการให้ยูเครนนะครับส่งมอบสิทธิการควบคุมท่อลำเลียงหนึ่งแก่วอชิงตันท่อลำเลียงก๊าซธรรมชาติของรัสเซีย ไปยัง EU ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ สื่อสหรัฐอเมริกาเผยทรัมป์มีแผนสำรองนะครับ แร่โลหะจากใต้ทะเลลึกนะครับเพื่อลดการพึ่งพาจากจีน รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากำลังร่างคำสั่งบริหารเพื่อนำไปสู่การกักตุนก้อนแร่โลหะจากใต้ทะเลลึก ในมหาสมุทรแปซิฟิกเพื่อลดทอนอิทธิพลของจีนในห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุและแร่เอิร์ธตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับ รายงานแหล่งข่าวใกล้ชิดอ้างว่าทรัมป์มีแผนที่จะสร้าง พลัง ทรัมป์มีแผนที่จะสร้างคลังแร่โลหะขนาดใหญ่ ภายในดินแดนสหรัฐอเมริกาเพื่อเก็บไว้ใช้ในอนาคต ในกรณีที่เกิดความขัดแย้งใหญ่กับจีนซึ่งอาจจะกระทบต่อการนำเข้า แร่โลหะนะครับและแร่เอิร์ธ ก้อนโลหะที่มีขนาดพอๆกับหัวมันฝรั่ง ก็เกิดขึ้นในทะเลจากแรงกดดันเป็นเวลาหลายล้านปี ประกอบไปด้วยโลหะชนิดนิกเกิล โคบอลต์ทองแดงแมงกานีสซึ่งเป็นวัตถุที่ ใช้ทำแบตเตอรี่สายไฟหรือเครื่องกระสุนต่างๆรวมไปถึงอาจจะมีแร่เอิร์ธอยู่บางส่วนอยู่ด้วย การสร้างคลังสำรองโลหะครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามผลักดันกฎหมายใบอนุญาตทำแร่ใต้ทะเลนะครับลึกแบบ Fast Track และสามารถสร้างโรงงานแปรรูปแร่ขึ้นบนชายฝั่งของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา สาวอินเดีย สุดช้ำฮะ แฟนหนุ่มปรากฏว่าพาแม่ยายหนีก่อนเข้าพิธีแต่งงานได้เพียง 9 วัน หนุ่มชาวอินเดียนะครับวัย 20 ปี พาว่าที่แม่ยายของตนเอง ก่อนเข้าพิธีแต่งงานกับลูกสาวฝ่ายหญิงเพียง 9 วัน สาวอินเดียรายงานว่าราหุลนะครับและศิวนีซึ่งเป็นคู่รักจากเมือง อารีคอนรัฐอุตตรประเทศพร้อมจะเข้าวิวากันวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา และครอบครัวสองฝ่ายก็ได้ปล่อยให้มีการดำเนินการเรื่องการเชิญกับ บรรดาญาติพี่น้องเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามก่อนพิธีแต่งงานเพียง 9 วันปรากฏว่าฝ่ายชายหายตัวไป และไม่ได้หายไปคนเดียวเอาอนิตาวัย 40 ปี ซึ่งเป็นว่าที่แม่ยายนั้นหนีไปด้วยนะครับที่เลวร้ายกว่านั้นทั้งคู่หอบเอาเงินของลาหุลและศิวนีรวมถึงทรัพย์สินของครอบครัวอนิตาไปหมดทำให้ทั้งสองพ่อลูกแทบไม่มีเงินเหลือ สักบาทเดียวตามรายงานระบุว่าราหุลออกจากบ้านเมื่อ 6 เมษายนโดยอ้างว่าจะออกไปซื้อเสื้อผ้า สำหรับพิธีแต่งงานและในคืนนั้นได้โทรศัพท์มาบอกพ่อของตัวเองว่าผมหนีไปแล้วไม่ต้องตามมาและในเวลาไล่เลี่ยกันศิวนีก็สังเกตเห็นว่าแม่กับเงินทั้งหมดหายไปด้วย โดยไม่ได้ทิ้งข้อความสั่งเสียใดๆนะฮะกุมารซึ่งเป็นสามีได้แจ้งความกับตำรวจและได้หวังว่าเจ้าที่จะตามตัวทั้งคู่และทรัพย์สินกลับมาคืนให้ได้ นะครับอังกฤษก็เคืองนะครับสสผู้ดีถูกปฏิเสธ เดินทางเข้าฮ่องกงครั้งแรกนับตั้งแต่ฮ่องกงถูกส่งให้กับจีน รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษ บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งนะครับหลังมีสมาชิกสภาอังกฤษคนหนึ่ง ถูกทางการฮ่องกงปฏิเสธให้เข้าเมืองโดยตนได้ร้องขอคำอธิบายจากรัฐบาลจีนไปแล้วสมาชิกสภาอังกฤษจากพรรค Liberal Democrat จากพรรค Liberal Democrat อ้างว่าเธอเป็นสสอังกฤษคนแรกที่ถูกปฏิเสธผ่านแดนฮ่องกงนับตั้งแต่อดีตอาณานิคมแห่งนี้ ถูกส่งคืนให้กับจีนตั้งแต่ปี 1997 ฮอปเฮาส์ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มพันธมิตร ระหว่างรัฐสภาว่าด้วยจีน นะครับหนังสือพิมพ์ Sunday Times นะครับอ้างว่าฮอปเฮาส์วัย 65 ปีเดินทางไปฮ่องกงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อไปเยี่ยมหลานชายที่เพิ่งเกิดใหม่รายงานระบุว่าเธอถูกยึดหนังสือเดินทางถูกถามอาชีพการงานและวัตถุประสงค์ในการเยือนฮ่องกง หลังจากนี้ยังถูกค้นกระเป๋าและถูกส่งตัวกลับไปยังทางออกของเครื่องบินหลังจากที่อังกฤษไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ยุยงม็อบ3นิ้วที่ผ่านมา
แพงภาษีอะค่ะ คุณทักษิณเองจะมีโอกาสได้ต่อสายพูดคุยกับทรัมป์โดยตรงเลยไหมคะ
ก็ตอนนี้มีการคุยกับ คนรอบๆท่านหลายคนอยู่ ก็ คิดว่าคงอยู่ในภาวะที่คุยกันได้นะคุยกันได้ แล้วก็เราก็ ลดลาในสิ่งที่มันไม่จำเป็น ออกไปบ้างนะครับ อย่างเช่นว่าการกีดกันการค้าที่ไม่จำเป็น ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเรามีระบบที่เรียกว่า WTO ก็คือเราออกกฎอะไรต้องใช้เหมือนกันทุกประเทศ แต่วันนี้ในเมื่ออเมริกาเป็นตัวเริ่มว่าใช้กับประเทศนั้นได้ ไม่ต้องใช้กับประเทศนี้ได้ มันก็คงจะทำให้เราสามารถปรับตัวตามนี้ได้นะครับ ก็คือกติกาบางอย่าง เช่นเราไปกีดกัน รถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย ซึ่งอเมริการถมอเตอร์ไซค์เขาเป็นรถที่ luxury ซึ่งคนมีปัญญาซื้อมีไม่กี่คน แล้วก็มันไม่ได้แข่งขันกับอุตสาหกรรมในประเทศเลย แต่เราไปตั้งกำแพงภาษีไว้ ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะการที่ท่านเองได้เป็นประธานได้เป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนตรงนี้เนี่ยค่ะ จะใช้ตรงนี้เนี่ยรวมพลังประเทศกลุ่มพันธมิตรเพื่อต่อรองตรงนี้ยังไงให้มันมีพลังมาก
ครับวันนี้ก็ กลุ่มยุโรปสหภาพยุโรป กับกลุ่มอาเซียน วันนี้พยายามที่จะพูดคุยกันเพื่อให้เกิดการค้าเสรีระหว่างกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าการกีดกันการค้ามากเท่าไหร่ทำให้ประเทศที่กำลังพัฒนาเดือดร้อนมากเท่านั้น เพราะประเทศกำลังพัฒนาต้องการ การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจต้องการ การจ้างงาน เพราะฉะนั้นประเทศเราเป็นกลุ่มอาเซียนเนี่ยเราคุยกันว่าเราเป็นประเทศที่ต้องการ ความเติบโตทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราต้องรวมกันให้เป็นหนึ่งในการที่จะพูดคุยกับประเทศที่เจริญแล้วว่า เราจำเป็นต้องเติบโต เพราะฉะนั้นก็อย่ากีดกันทางการค้ากับเรา
คำถามทีมไทยแลนด์ที่จะไปเป็นตัวแทนในการเจรจานี้เป็นยังไงบ้างคะต้องมีตัวแทนจากภาคเอกชนไปร่วมด้วยไหมคะ
เราเตรียมการภายในประเทศเวลาไปคุยเนี่ยเราไม่ต้องไปเยอะแต่ว่าในประเทศเนี่ยเราคุยกันซะเพื่อได้ตกผลึกความคิดแล้วก็ไปเจรจากันไม่กี่คนก็พอนะครับ
คุณทักษิณมีโอกาสที่จะคุยเองเลยไหมคะ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่คุยกันไปก่อนนะครับก็ถ้าผมมีเวลาผมก็มีจังหวะ
ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถ้าเกิดสงครามทางการค้าแบบนี้ต่อไป นะฮะ ธนาคารหลักๆนะครับก็มีการประกาศเตือนนะครับ ว่าจะเกิดวิกฤต ครั้งใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับวิกฤตที่หนักหน่วงนะครับอย่าง Deutsche Bank ที่มีการเตือนอย่างเป็นทางการครั้งนี้คงเป็นคำตอบชัดเจนนะครับว่าการถ้าทรัมป์ยังคงดันทุรังต่อไปเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็จะมีปัญหาโดยเฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่จีน กำลังเทขาย ประเด็นที่เป็นไฮไลท์และเกี่ยวข้องนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะฮะตอนนี้ก็ออกปากออกคอหลังจากที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของทางพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่าต้องให้ทักษิณไปทำการเจรจาเปิดทางให้ทักษิณไปเจรจาจากนั้นทักษิณอีกวันหนึ่งออกมาเลย ยืนยันว่าจะไปเจรจาเองถ้าว่างจะไปคุยเองตอนนี้ก็ไปคุยคนรอบข้างมาเรียบร้อยแล้วของทรัมป์นะครับจริงๆคนที่จะเจรจาได้ก็คงหนีไม่พ้นพันศักดิ์บุญรัตน์ที่เคยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาก่อน นะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองการเจรจาของทักษิณนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือรูปแบบใดๆก็ตามในช่วงเวลานี้มันจะเป็น negative sum game สำหรับประเทศไทยหรือเป็นเกมลบประเทศไทยไม่มีทางจะได้เปรียบเลยเพราะเขาวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองเป็นอย่างดีสำหรับสหรัฐอเมริกา ยิ่งเอาทักษิณผู้ต้องหาที่เคยต้องโทษจำคุกในคดีทุจริตคอร์รัปชันถึง3คดีไปทำการเจรจาโอกาสการเจรจา น่าจะเป็นลบมากกว่าจะเป็นบวกอย่างที่ผมเรียนไปในคลิปที่แล้วบอกว่าแน่จริงก็ไปเจรจาเลยนะผลที่ออกมาไม่มีทางบวกนะครับตอนนี้ทักษิณก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนไทยต้องกอดคอกันช่วยสามัคคีกันช่วยกันก็ยอมรับนะครับว่าตลอดระยะเวลาเกือบ2ปีที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยก็มาบริหารนั้น ไม่สามารถทำให้สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นได้ยิ่งไปเจรจาเองก็ยิ่งส่งผลทำให้สถานการณ์แย่ลงนะครับเพราะต้นเหตุของสภาวะเศรษฐกิจในประเทศไทยและต่างประเทศตอนนี้หนีไม่พ้นเรื่องของทักษิณนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวันสืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นไปราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด งามพระพุทธบิดา ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน